สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ตีน้อยจะขึ้นสาย PE นะครับ YGK อัปเกรดนะครับ ใส่กับเจ้ารอก SLX BFS นะครับ Best Finesse นะครับพี่ๆตัวนี้เลยนะครับก็จะขึ้นให้กับลูกค้า ซึ่งจริงๆแล้วนะครับพี่ๆถามเข้ามาว่า SLX BFS นะครับกับ Curado นะครับต้องบอกว่าเป็นสเปคที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับที่ตีน้อยได้รีวิว Curado BFS นะครับราคาจะถูกกว่าตัวนี้นะครับ SLX BFS เนี่ยนะครับก็จะทำขายนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นรอกที่บางครั้งนะครับ อาจจะผลิตที่มาเลเซียนะครับ แล้วก็ส่งไปขายที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่เรียกกันว่าสเปค JDM นะครับ Japan Domestic Market นะครับ ส่วน Curado BFS เนี่ยนะครับก็เป็น ส่งไปขายทางอเมริกานะครับ พี่ๆครับ ก็ทางฝรั่งเนี่ยอยากจะใช้รอกตีเหยื่อเบาบ้างนะครับ ก็เลยทำขึ้นในซีรีส์ของ Curado BFS นะครับ ซึ่งสเปคต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แต่ว่าตัวนั้นจะราคาถูกกว่าตัวนี้นะครับ Japan นะครับ ตัว SLX BFS เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นสเปคญี่ปุ่นละกันนะครับพี่ๆ Japan Domestic Market นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นสายนะครับ กับสายYGK อัปเกรดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น YGK นะครับอัปเกรดนะครับ 0.8 นะครับ รับแรงดึงที่ 16 ปอนด์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราใส่สายญี่ปุ่นกับรอกสเปคญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ จะได้พอดีไหมนะครับ ก็ยังไม่เคยขึ้นนะครับสำหรับเจ้ารอก SLX BFS วันนี้ลูกค้าซื้อในงานเคาะปลั๊กกระพงนะครับ ต้องบอกว่าตัวรอกนะครับก็สามารถเอาไปเล่นได้หลากหลายงาน ไม่ว่าจะเป็นงานกระพงเคาะปลั๊กงานเก็บนะครับ หรือว่าเอาไปเล่นงาน stream เราก็เปลี่ยนคันนะครับที่มัน weight อ่อนลงมานะครับ อย่างเช่นคันตัวนี้นะครับเป็นคันคุณหญิงคอนโคเลอร์นะครับ6ฟุต5 weight 42เนี่ยนะครับเป็นงานเคาะปลั๊กตรงรุ่นอยู่แล้ว แล้วก็เอาไว้เล่นงานกระสูบก็ยังได้นะครับ แต่บางครั้งพี่ๆบอกว่าอยากได้นะครับคันเอาไว้เล่นงาน stream เราก็ไปหาคันนะครับที่เอามาเกาะกับตัวรอก SLX BFS สปูนตื้นแบบนี้นะครับใส่สาย 0.8 แบบนี้ก็สบายๆแล้วนะครับตีงาน stream ก็ได้ หรือว่าเราอาจจะลดสเปคสายลงไปนะครับที่จะเล่นสายหวานมากยิ่งขึ้นนะครับกับอารมณ์งาน stream นะครับใส่ 0.6 ก็ได้นะครับพี่ๆลดสเปคลงไปอีกเบอร์หนึ่งนะครับก็เอาไว้นะครับเป็นอีกหนึ่งรอกนะครับให้พี่ๆได้เลือกนะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Curado BFS นะครับรวมทั้ง SLX BFS ชอบแบบไหนนะครับโทนสีสันนะครับก็เลือกใช้เอานะครับราคาจะห่างกันนิดหน่อยนะครับก็เป็นระบบนะครับแม่เหล็กนะครับพี่ๆตัวนี้นะครับ FTB นะครับ Finesse Tune Brake System นะครับก็เป็นระบบแม่เหล็กที่ทาง Shimano นะครับได้คิดค้นมา เดี๋ยวมาขึ้นสายกันแล้วดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่กันนะครับ ใช้ ตัววัดระยะสายนะครับคอยช่วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วไปเลยนะครับ นี่นะครับจัดเซตแบบนี้นะครับเป็น guideline ให้กับพี่ๆนะครับกับคันคุณหญิงคอนโคเลอร์ตัวนี้ในงบ 3,000 กว่าบาทนะครับสำหรับคันแล้วก็ตัวรอกก็อยู่ในโซน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับจัดเซตเนี่ยก็อยู่ในงบนะครับหมื่นต้นๆนะครับหมื่นนิดๆนะครับพี่ๆครับ พี่ๆที่สนใจอยากได้คันเคาะปลั๊กกระพงนะครับก็สามารถ ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ กับคันคุณหญิงคอนโคเลอร์คันลาพาร่าแบ็คคันดอสนะครับก็เป็นงานเคาะปลั๊กคันเบาๆนะครับ ตรงรุ่นงานกระพงนะครับพี่ๆตอนนี้ได้ที่77นะครับ ตี๋น้อยคิดว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสัก100นิดๆนะครับพี่ๆครับสำหรับ 0.8 นะครับ ก็เร็วๆเลยนะครับ คิดว่าน่าจะพอดีเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้น150 เมตรใส่ 0.8 นะครับโอเค ปึ๊บโอเคครับนี่ เดี๋ยวให้พี่ได้ชมนะครับ ปึ๊บรอกล้องจับโฟกัสนิดนึงนี่นะครับ 0.8 นะครับ YGK อัปเกรดนะครับตัวนี้เป็นสีเขียวสีเดียว นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ150 เมตรพอดีเลยนะครับตัวนี้150 เมตรพอดีเลย นะครับใส่กับรอก SLX BFS นะครับตัวนี้ Japan Domestic Market นะครับตัวนี้ก็เป็นรอกที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับงาน กระพงกระสูบคอปักนะครับพี่ๆตัวนี้นะครับ SLX BFS ประกบกับคันคุณหยินคอนโคเลอร์นะครับ6ฟุต5นะครับ LBF นะครับก็เป็นคันที่จับคู่ร่วมกันนะครับใช้งานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ b e f i n e t นะครับเวท42นะครับตัวนี้งานข้อปักตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับพี่ๆที่ใช้กันอยู่น่าจะทราบกันดีนะครับตัวนี้ในงบ 3,000 กลางๆเท่านั้นเองสำหรับคันคุณหญิงคอนโคเลอร์นะครับไกด์นะครับเล็กเลยนะครับงานคอปักตัวนี้ในงบหมื่นต้นๆนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้ตี๋น้อยเอามาแนะนำกันแล้วก็ขึ้นสายให้กับพี่ลูกค้านะครับที่สั่งซื้อนะครับประมาณนี้นะครับเอามาเป็นข้อมูลกันนะครับใส่สาย 0.8 150 เมตรพอดีเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับพี่ๆครับ ประมาณนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้าน พี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ